วันนี้นะคะ วันอะไร
วันพฤหัส
เต้วัน
วันหยุด
วัน
ฉัตรมงคล
ค่ะ
ฉัตรมงคลค่
นะคะ
รู้แต่ว่าวันหยุดค่ะ
ะ
วันนี้เป็นวันหยุดแต่เราไม่หยุดนะคะ วันนี้รักยิ้มทัวร์ทีมงานรักยิ้มทัวร์นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะมาแนะนำนะคะ วันนี้เราเริ่มกันที่คลับเมดนะคะคลับเมดรีสอร์ทนะคะ เป็นรีสอร์ทที่รวมทุกอย่างนะคะ ครบจบในที่เดียวกัน ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยพักที่คลับเมดรีสอร์ทนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ทั้งเมืองไทยนะคะ ที่เมืองไทยก็จะมีที่ภูเก็ตนะคะ สำหรับต่างประเทศไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ อยู่อินโดนีเซียเมือง
คลับเมดบาหลีค่ะ
นี่ และนอกจากนี้นอกจากบาหลีแล้วนะคะภูเก็ตก็ทะเลใช่ไหมบาหลีก็ทะเล ยังมีทะเลอีกที่หนึ่งที่เป็น ที่ยอดนิยมมากๆเลยสำหรับคนไทยนั่นก็คือ
มาลดีฟค่ะ
นี่วันนี้น้องเกดจะมาแนะนำมัลดีฟนะคะ ที่คลับเมดมัลดีฟจะมีด้วยกันสองที่นะคะส่วนคลับเมดบาหลีจะมีหนึ่งที่วันนี้นางสาวเบล
ใช่ค่ะ
น้องเบลรารี่ของเรานะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะคลับเมดรีสอร์ทที่บาหลีให้ทุกท่านรู้จักกันนะคะ ส่วนนะคะหน้าไทยๆแบบนี้นะคะ แนะนำที่เมืองไทยเลยค่ะสำหรับคลับเมดภูเก็ตค่ะ และช่วงปลายปีนะคะในทุกๆปีนะคะ คนไทยก็นิยมไปประเทศญี่ปุ่น วันนี้เรามีคลับเมดที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ไม่ใช่ทะเลค่ะ เป็นหิมะนะคะ เป็นสกีเป็นรีสอร์ทสกีนะคะ มีด้วยกันสี่ที่นะคะที่ฮอกไกโดค่ะ จะมีน้องมินนะคะ นี่น้องมินจะมาแนะนำสี่รีสอร์ทที่ฮอกไกโด ให้เราได้รู้จักกันนะคะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ หลากหลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเมืองไทยนะคะ ที่บาหลีอินโดนีเซียนะคะ ที่มัลดีฟนะคะ เกาะมัลดีฟประเทศมัลดีฟนะคะ และที่เกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆตลอดทั้งปีนะคะ มาให้ทุกท่านนะคะ ได้จับจองกันนะคะ โปรโมชั่นต้องจองภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ นี่ วันนี้ ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าปิดเทอมจนใกล้จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ หลายๆท่านกำลังมองหาโปรโมชั่นที่จะไปเที่ยวปิดเทอมหน้า ซึ่งก็จะเป็นช่วงเดือนตุลาคมนะคะ และโปรโมชั่นทุกเส้นทางที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ สามารถใช้เดินทางได้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ เริ่มกันที่ คลับเมดภูเก็ตก่อนนะคะ อยู่ในเมืองไทยนี่สำหรับที่ภูเก็ตนะคะ
อ่ะภูเก็ตค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นคลับเมดรีสอร์ทโปรโมชั่นเขาเริ่มกันที่สามคืนนะคะ พักที่นี่สามคืนด้วยกันนะคะ ในราคาเริ่มต้นคืนละ สี่พันเก้าร้อย บาท ต่อคนต่อท่านนะคะ ในคอนเซปต์ของคลับเมดนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะว่าคลับเมดรีสอร์ทนะคะ มีความแตกต่างจากที่พักที่อื่นยังไง ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม chain ต่างๆนะคะ หลากหลายโรงแรมเนาะโนโวเทลเซ็นทรานะคะ หรือว่าลามาด้าอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลับเมดรีสอร์ทก็จะมีหลากหลายที่นะคะ ทั่วโลกเลย แล้วก็คลับเมดเนี่ยเขาจะมีอยู่ทุกที่นะคะ ทุกประเทศที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เด่นๆ แล้วก็เป็นไฮไลท์ของประเทศนั้นๆ อย่างเช่นประเทศไทยเรานะคะ ก็จะมีอยู่หนึ่งที่นั่นก็คือที่ภูเก็ตนะคะ เพราะว่าจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็เป็นเมืองหลักที่ต่างชาติรู้จักอยู่แล้วนะคะ นิยมมาเที่ยวเมืองไทย นอกจากมากรุงเทพมาเชียงใหม่แล้วนะคะ ภูเก็ตนี่ก็นับว่าเป็นอันดับต้นๆเลยที่ต่างชาติจะนึกถึงนะคะ แล้วก็มาเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะ สำหรับตัวภูเก็ตเองนะคะ รีสอร์ทมีเยอะมาก แต่ทำไมมาเที่ยวภูเก็ตถึงต้องเลือกเป็นคลับเมดรีสอร์ทนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ รวมทุกอย่างครบจบในที่เดียวกันนะคะ นี่ มีชายหาดนะคะ อยู่ที่หาดกะลนนะคะสำหรับภูเก็ตรีสอร์ทนะคะ และที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องเรื่องอะไรบ้างสำหรับที่นี่นะคะจะเป็นที่พักในระดับ สี่ ดาวนะคะ รวม activity นะคะ รวมกิจกรรมทุกสิ่งอย่างครบจบในที่เดียว รวมอาหารนะคะ รวมอาหารทุกมื้อนะคะ เช้ากลางวันเย็นทุกมื้อ มีทั้งแบบบุฟเฟ่และแบบ à la carte นะคะ มีห้องอาหารอยู่ในรีสอร์ทหลากหลายมากนะคะ สามารถอยู่ที่นี่นะคะทำกิจกรรมต่างๆได้โดยที่เรียกว่าไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะ ถ้าคุณมาพักที่นี่นะคะ เรียกว่ามาพักผ่อนจริงๆ เหมาะกับครอบครัวนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนมีครอบครัวเวลาที่เราพาครอบครัวไปเนี่ยเรารู้สึกเอ้ยการไปเที่ยว ในที่ใดที่หนึ่งเนี่ยบางทีแวะจุดท่องเที่ยวเยอะมากหรือเปลี่ยนที่พักเยอะมากเนี่ยมันก็จะเหนื่อยใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่ามาที่คลับเมดเนี่ยคุณไม่ต้องเปลี่ยนที่พักเลยค่ะ อยู่ไปเลย สองวัน สามวัน สี่วัน ห้าวันนะคะ โดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยเวลาเขามาทีนึงเนี่ยอยู่เป็นอาทิตย์อยู่เป็นเดือนเลยนะคะ ไม่มีเบื่อเลยค่ะ เพราะว่าที่รีสอร์ทเนี่ย เมนูอาหารในรอบหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นนะคะ ก็จะเปลี่ยนเมนูไปนะคะ และกิจกรรมในแต่ละรีสอร์ทก็จะมีกิจกรรมเยอะมาก ตั้งแต่เช้าตื่นมานะคะ ก็จะมีกิจกรรมโยคะ มีกิจกรรม activity activity นะที่แยกสำหรับเด็กอายุกี่ขวบนะคะ ก็จะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตนะคะ จนถึงอายุ สิบเจ็ด เลยนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมให้นะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าเรามีเอ่อเด็กอยู่ในช่วงต่ำกว่า สิบเจ็ด เนี่ย สามารถไปเข้า Kids Club นะคะ ที่นี่ก็จะมี Kids Club ด้วยนะคะ ก็ทำกิจกรรมนะคะ ไปฝากเด็กไว้ตั้งแต่ช่วง เก้าโมง สิบโมงแล้วแต่รีสอร์ทนะคะ ก็จะมี จี โอ เจ้าหน้าที่ของ Club Med เนี่ยจะเรียกว่า จี โอ นะคะ เป็นพนักงานหรือว่าเป็น staff นะคะ จี โอ เนี่ยก็จะพาเด็กนะคะไปทำกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งวัน รวมถึงพาไปทานอาหารด้วยนะคะ และนอกจากเขาจะได้ทำกิจกรรมแล้ว เขายังได้ภาษาค่ะ เพราะว่า Club Med ทุกที่จะใช้ภาษาอังกฤษนะคะในการสื่อสาร และ จี โอ หรือว่าพนักงานของ Club Med นะคะ ก็จะมาจากนานาชาติมากเลย มีหลากหลายประเทศมากเลยนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ก็พนักงานคนไทยเยอะที่สุด แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เวลาที่อยู่ในรีสอร์ทก็จะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าเราพาครอบครัวหรือพาเด็กไปเนี่ย เขาได้ใช้ภาษา และแถมยังได้เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ เป็นเพื่อนต่างชาตินะคะ นอกจากมีที่พักแล้วใช่ไหมคะ มีกิจกรรมนะคะ มีอาหารทุกมื้อนะคะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีกิจกรรมตอนกลางคืนหรือว่าการแสดงนะคะ ก็จะมี entertainment จากพนักงานหรือว่าจาก จี โอ นะคะ ทุกค่ำคืนเลย อันนี้คือความแตกต่างของ Club Med Resort นะคะ ที่แตกต่างจากโรงแรมอื่นๆ หรือที่พักอื่นๆนะคะ ที่อื่นไม่มีแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีเป็นแพ็กเกจรวมอาหารเช้ากลางวันเย็น แต่เขาจะไม่มีกิจกรรม activity ไม่มี จี โอ หรือว่าพนักงานที่คอย service ดูแล แทบจะเรียกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะ และกิจกรรมยามค่ำคืนนะคะ ที่มีการแสดงเนี่ยนะคะ ก็จะใช้พนักงานของ Club Med เองที่เราเจอในช่วงกลางวันที่เขาทำกิจกรรมคอยเสิร์ฟอาหารนะคะ หรือว่าอยู่ตามจุดต่างๆ กลางคืนก็จะมาแสดงให้เราดูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความใกล้ชิดกับลูกค้าหรือว่าแขกที่มาพักนะคะ เป็นอย่างมากเลยนะคะ การแสดงก็จะเปลี่ยนไปทุกค่ำคืนนะคะ เห็นไหมคะว่าที่นี่เขาเรียกว่ารวมทุกอย่างนะคะ ครบจบในที่เดียวก็คือจ่ายเงินครั้งเดียวนะคะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว ไม่ต้องเสียเงินค่าเดินทางไปเที่ยวที่อื่นนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยกับการไปเที่ยวที่อื่น แถมที่รีสอร์ทนะคะ มีอาหารให้ครบสามมื้อนะคะ มีการแสดงให้นะคะ มีกิจกรรมให้นะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากๆเลย แตกต่างจากที่อื่นก็คือว่าเขารวมอาหารแล้วยังรวมเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งเครื่องดื่มเนี่ยมีหลากหลายชนิดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค็อกเทลนะคะ ม็อกเทลนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ค็อกเทลที่ไม่แอลกอฮอล์นะคะ มีเหล้า มีไวน์ มีวิสกี้นะคะ นี่ทุกสิ่งอย่างสามารถทานได้นะคะ ก็จะมีที่บริเวณบาร์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดช่วงประมาณ สิบโมงนะคะ ปิดก็ประมาณ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ ในทุกๆวัน แขกที่มาพักที่นี่นะคะ ก็จะรวมสิ่งเหล่านี้ไว้หมดแล้วนะคะ ทุกคนสามารถใช้บริการได้นะคะ ที่บริเวณบาร์นะคะ จะนั่งดื่มชิลๆอยู่ริมสระว่ายน้ำนะคะ อยู่ตรงบริเวณบาร์นะคะ หรือจะ จองนะคะ อาหารที่เป็นมื้อ à la carte ที่ไม่ใช่บุฟเฟ่ก็มีนะคะ ในแต่ละรีสอร์ทเนี่ยเขาจะมีห้องอาหารที่เป็นห้องอาหารตามสั่งด้วยนะคะ ต้องมีการจองล่วงหน้า ซึ่งรายละเอียดพวกนี้นะคะ จะอยู่ในข้อมูลของลูกค้าแต่ละท่านจะมีอยู่ในห้องพัก หรือสามารถโหลดแอปพลิเคชันของรีสอร์ทได้นะคะ และโปรโมชั่นตอนนี้ที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับภูเก็ตนะคะ ตอนนี้ รวมทุกอย่างเบ็ดเสร็จแล้วเริ่มต้นที่ต่อคนต่อคืนนะคะ คนละ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ รวมหมดทุกอย่างแล้วนะ ยกเว้นตั๋วเครื่องบินนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะจะเดินทางจากกรุงเทพจากเชียงใหม่ไปลงที่ภูเก็ตนะคะ ก็จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นก็จะรวมไว้หมดแล้วนะคะ ก็คือคืนละ สี่พันเก้าร้อย บาทต่อคนต่อคืน ก็คือว่าหนึ่งห้องเนี่ยต้องพักห้องละสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นในราคานี้ต้องจองสองคนขึ้นไปนะคะ และข้อจำกัดก็คือว่าต้องจองขั้นต่ำสามคืน เพราะฉะนั้นสามคืนเนี่ยคูณแล้วนะคะ ก็ตกคนละ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แต่ว่ารวมทุกอย่างครบจบแล้วนะคะ เพราะว่าท่านสามารถไปเช็คดูได้นะคะ ตอนนี้โรงแรมระดับสี่ดาวขึ้นไปนะคะ ที่ภูเก็ตราคาค่อนข้างสูงนะคะ บางรีสอร์ทบางโรงแรมนะคะ ต่อคืนก็เป็นหลักหมื่นแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ได้ทั้งกิจกรรม ได้ทั้งอาหาร ได้ทั้งการแสดง ทั้งโชว์ ก็คือมีครบจบหมดทุกสิ่งอย่างแล้ว นะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครจองนะคะ ในราคานี้นะคะ เขามีโปรโมชั่นหลากหลายสายการบินมากเลย ถ้าทุกท่านติดตามข่าวสารจากสายการบินต่างๆนะคะ บินไปภูเก็ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์เอเชียนะคะ สายการบินเวียดเจ็ตนะคะ บางกอกแอร์เวย์ก็มีโปรโมชั่นนะคะ เริ่มต้นที่ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อขานะคะ ไปกลับก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน นิดๆนะคะ แล้วก็เวียดเจ็ตนะคะ ก็มีโปรโมชั่น เก้าร้อย กว่าบาทเนี่ย มีโปรโมชั่น ศูนย์บาทนะคะ แต่ว่าไม่รวม tax นะ โดยเฉลี่ยแล้วค่าตั๋วต่อคนก็ต่อขาก็ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้นรีบจองโปรโมชั่นนี้นะคะ เพราะว่าจองได้ถึงแค่สิ้นเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะคะ ท่านนะคะสามารถดูตั๋วเครื่องบินได้เลยนะคะ จองไว้ล่วงหน้านะคะ ตั๋วก็จะราคาถูกมากๆเลยนะคะ สามารถ plan ล่วงหน้าได้เลย แล้วก็จองล่วงหน้าได้เลย การจองนะคะ ถ้า เฉพาะที่ภูเก็ตนะคะ สามารถใช้บัตรประชาชนได้ หรือจะเป็นพาสปอร์ตก็ได้นะคะ แต่ถ้าเดินทางต่างประเทศจะต้องใช้หน้าพาสปอร์ตนะคะ ในการจองค่ะ หลังจากที่นั่ง confirm แล้วนะคะ ก็ชำระเงินเต็มจำนวนนะคะ เรื่องส่วนลดอะไรต่างๆ นี่ก็ติดต่อที่หลังไมค์มาที่ ไลน์ แอดรักยิ้มทัวร์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่ออฟฟิศก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง ถึง สาม ค่ะ วันนี้โปรโมชั่นภูเก็ตนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ วัน สาม คืน ในราคาเริ่มต้นคืนละคนละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปเราจะไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้างนะคะ เพื่อนบ้านของเรานะคะ ประเทศอินโดนีเซียค่ะ เดี๋ยวให้น้องเบลนะคะ เซลล์สาวสวยที่สุดในออฟฟิศของเราแล้วนะคะ มาแนะนำที่อินโดนีเซียเนี่ยคนนิยมไปเที่ยวที่ไหนกัน แล้วทำไมจะต้องไปพักที่ภูเก็ตที่นี่นะคะเชิญน้องเบลค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนดูหนึ่งล้านห้าแสนคนนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาแนะนำอีกที่เที่ยวหนึ่งนะคะ ในเครือของคลับเมดรีสอร์ทนะคะ นั่นก็คือบาหลีค่ะ นั่นคือคลับเมดบาหลี บาหลีนี้นะคะ ความต่างพิเศษของเขาก็คือที่รีสอร์ทคลับเมดบาหลีเนี่ย อันนี้เป็นรีสอร์ทเป็น private resort นะคะ ที่มีชายหาดเป็นของตัวเอง และที่สำคัญอย่างที่คุณรักได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นที่พักต่างๆ รวมในราคาเดียวเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่ต้องการเล่นเซิร์ฟหรือคนต้องการที่เล่นกอล์ฟเพราะว่าที่นี่นะคะ มีสนามกอล์ฟทั้งหมด หก หลุมค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด สาม บาร์ และที่สำคัญมีทั้งหมดสามอาอ่าสามร้านอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่คลับเมดบาหลีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะที่ ลูกค้าต้องการไปพักผ่อน ซึ่งลูกค้าสามารถไปทั้งเป็นแบบครอบครัว หรือเป็นแบบคู่รัก หรือเป็นแบบเพื่อนฝูงไปสังสรรค์ปาร์ตี้กันได้นะคะ และก็ที่กลางคืนอย่างที่คุณรักบอกไปเมื่อเมื่อข้างต้นนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะปาร์ตี้ได้อย่างสุดเฟี้ยวไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ และณตอนนี้นะคะผมก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่จองภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ โปรโมชั่นของคลับเมดบาหลีนะก็คือ ราคาต่อคนต่อคืนอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ ต่อคนต่อคืนหรือแพ็กเกจราคานี้ต้องจองอย่างน้อย สี่ วัน สาม คืนนะคะ ราคา สี่ วัน สาม คืนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทค่ะ สวัสดีค่ะในแฟนเพจมาดูแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย คนนะคะ ส่วนที่ TikTok หนึ่งแสนห้าหมื่น คนค่ะ ราคานี้นะคะคุณลูกค้าค่ะ รวมอาหารและที่พักและเครื่องดื่มไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ชนิดค่ะ ลูกค้าสามารถดื่มได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นเบียร์เหล้าค็อกเทล ม็อกเทล แอลกอฮอล์น้ำเปล่า น้ำอัดลม ดื่มได้เลยค่ะ ไม่อั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และณตอนนี้นะคะมันก็จะมีหลายทั้งหมด สาม สายการบินที่จะบินตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิหรือดอนเมือง สามารถบินไปถึงที่สนามบินเดนพาซาที่บาหลีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น แอร์เอเชีย ไม่ว่าจะเป็น Lion Air หรือว่าจะเป็นไทยแอร์เวย์ถ้าเป็นลักชูก็จะเป็นไทยแอร์เวย์ไปเลยนะคะ และตอนนี้ ดิฉันก็พูดก็เหนื่อยแล้วว่ะ เออคุณลูกคนดู เข้ามาดูหน่อย โปรโมชั่นตอนนี้นะคะสามารถเดินทางได้จนถึงวันที่เอ่อน่าจะประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกาใช่ มาแล้ว คนที่เข้ามาดูโชว์ตัวหน่อยค่ะ น่าจะเป็นคนใกล้ตัวดิฉันนะคะเข้ามาดู โปรโมชั่นนี้นะคะ บาหลีสวยนะ โปรโมชั่นบอกไปข้างต้นแล้ว แล้วก็ room type ต่างๆ เดี๋ยว ราคาส่วนลดต่างๆ เราคุยกันหลังไมค์นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากคลับเมดบาหลีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้านะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการบินไปไม่ไกล ชอบชายหาด ชอบกิจกรรม หรืออ่าเป็นการ สถานที่ที่ไม่ห่างจากประเทศไทยนะคะ ราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคานะคะ สี่วันสามคืน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทค่ะ ราคานี้รวมอาหารทุกมื้อเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะคะ แล้วก็เครื่องดื่มแบบไม่อั้นและที่สำคัญตอนกลางคืนสามารถมีปาร์ตี้ทุกคืนค่ะ เข้ามาแล้วใครเอ่ย โซดาจ้า โซดาน้องโซดาน่ารักสดใสมากๆ อย่าลืมนะคะอ่ะ คลับเมดบาหลีนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะคะ แพ็กเกจสี่วันสามคืน ราคานี้สำหรับเข้าพักสองท่านนะคะ กดหัวใจให้หน่อย อ่า และต่อไปนะคะจะเป็น รีสอร์ทที่ทุกคนใฝ่ฝันอีกรีสอร์ทหนึ่งนะคะ นั่นก็คือมัลดีฟส์เดี๋ยวคุณเกดจะมาให้ข้อมูลดิฉันเร็วๆนี้จ้า เชิญจ้าแม่จ๋า
สวัสดีค่ะ ดิฉันมีอุปกรณ์เสริมนะคะ ตอนนี้นะคะที่มัลดีฟนะคะจะมีสองรีสอร์ทนะนะคะในเครือของรีสอร์ทของ Club Med จะมีที่คานิอ่ารีสอร์ทคานิกับฟิโนลูนะคะเป็นรีสอร์ทสี่ดาวและห้าดาว มาเริ่มกันที่รีสอร์ทคลับเมดคานินะคะที่นี่นะคะจะเดินทางโดยสปีดโบ๊ททั้งทั้ง สองรีสอร์ทนะคะสปีดโบ๊ทนั่งไปสามสิบนาทีนะคะที่คานินะคะจะมีห้องกลางน้ำแล้วก็ห้อง ห้องบนหาดนะคะตอนนี้โปรโมชั่นนะคะจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะคะสำหรับราคาเริ่มต้นนะคะแพ็กเกจโปรโมชั่นสี่วันสามคืนนะคะทำไมถึงต้องพักที่นี่นะคะ ที่นี่เป็นแพ็กเกจ all inclusive นะคะรวมทุกอย่างแล้วโดยที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยรวมทั้ง สปีดโบ๊ท transfer รวมทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่แอลกอฮอล์รวมอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะห้องอาหารมีให้เลือกทั้งสาม สามห้องอาหารนะคะบาร์อีกสองบาร์นะคะ ช็อต feel นะคะตอนนี้ <laughs> โปรโมชั่นตอนนี้ สี่ วัน สาม คืนจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ส่วนรีสอร์ทที่สองนะคะ รีสอร์ทฟิโนลูนะคะ เหมาะสำหรับคู่รักฮันนีมูนนะคะ จะมีห้องกลางน้ำ ห้อง sunset แล้วก็ห้อง sunrise นะคะ ฝั่งสองฝั่งพระอาทิตย์ตกและก็พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ มีห้องบนหาดแล้วก็ห้องกลางน้ำ มีบาร์และห้องอาหารอย่างละห้องนะคะ ที่นี่สามารถเอ่อนั่งเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ไปที่คานิได้นะคะสำหรับท่านที่เอ่อพักที่รีสอร์ทที่ฟิโนลูนะคะ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้เอ่อสี่วันสามคืนนะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ตอนนี้สำหรับที่ฟิโนลูนะคะ โปรโมชั่น สี่ วัน สาม คืน พักขั้นต่ำ สาม คืนทั้ง สอง รีสอร์ทเลยนะคะ แพ็กเกจ all inclusive เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องจ่ายใดๆเพิ่ม สามารถมีกิจกรรมเอ่อ snorkeling พายเรือคายักนะคะ กิจกรรมที่ไม่ใช้มอเตอร์ต่างๆ สามารถเล่นแล้วก็เอ่อใช้ได้ฟรีเลย ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเติมใดๆเลยค่ะ ที่รีสอร์ทที่คลับเมดนะคะ จะมีปาร์ตี้ทุกคืนเช่นกันค่ะ เป็นเป็นเอ่อแพ็กเกจ all inclusive ที่มีปาร์ตี้นะคะ ทุกคืนทุกรีสอร์ทเลยค่ะ สามารถไปร่วมกิจกรรมได้เลย ที่คานินะคะ โปรโมชั่นนะคะ เน้นย้ำพักขั้นต่ำนะคะ สี่ วัน สาม คืนนะคะ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ส่วนที่ฟิโนลูนะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ ส่วนที่นี่นะคะยังมีเอ่อแพ็กเกจของ Club Med นะคะ จะเป็นสถานที่ต่อไปนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะ จะเชิญพบกับน้องมินค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอดูจำนวนก่อนนะ โอ้โห เป็นล้านคนเลย ต่อไปนะคะ เป็น Club Med ที่ฮอกไกโดนะคะ ใครชอบหน้าหนาวต้องเข้ามาฟังนะคะ เข้ามาหรือยัง ขอดูหน่อยนะ ของคุณเกดมีอุปกรณ์ของของมินมีโพยนะ <laughs> ของมินมีโพยนะ โอเค เข้ามาหรือยังคะ โอเคค่ะ Club Med ที่ฮอกไกโดนะคะ เราจะมีทั้งหมด สี่ รีสอร์ทที่อยู่บนคลับที่อยู่ที่ฮอกไกโดนะคะต้องแจ้งอย่างนี้ว่าฮอกไกโดเนี่ยในช่วงของคลับเมดนะคะ เราตอนนี้เราจะเปิดขายในช่วงของ winter นะคะ ก็คือช่วงหน้าหนาว เหมาะสำหรับคนที่ชอบไปสกีนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวพาลูกไปเล่นสกีนะคะ หรือว่าแบบใจรักในในความความหนาวอยากท้าทายความหนาวไปในช่วงของ winter ได้เลยนะคะ เราจะมีทั้งหมด สี่ รีสอร์ทนะคะ ก็คือจะมีได้แก่คลับเมดโทมามุนะคะซาโฮโร นะคะ แล้วก็คิโรโรแกน แล้วก็คิโรโรพีคนะคะคิโรโรแกนเนี่ยเป็นอ่าเป็นรีสอร์ทใหม่นะคะ ที่จะเปิดในช่วงของปลายปีนี้ เข้ามาฟังกันไหมไหนขอดูหน่อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะบอกละโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าลูกค้าต้องการจะบินไปฮอกไกโดนะคะ ในช่วงของปลายปี จะมีสายการบินคือมีการบินไทยแล้วก็แอร์เอเชียเอ็กนะคะ ในช่วงของปลายปีจะทำการเปิดการบินอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าช่วงนี้ถ้าลูกค้าต้องการบินไปฮอกไกโด ต้องบอกเลยว่าตอนนี้จะไม่ได้บินตรงนะคะ จะต้องต่อเครื่องนะคะ ถึงจะไปลงที่ฮอกไกโดได้นะคะในช่วงของปลายปีนี้นะคะ เราก็เปิดให้ลูกค้าทำการจองได้แล้วในส่วนของตัว Club Med ทั้ง สี่ รีสอร์ทเลยนะคะ อ่ะ Club Med อ่าสี่ทั้ง สี่ รีสอร์ทนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของอ่าตัวของ โทมามุก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ นี่โทมามุนะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ พักขั้นต่ำคือ สี่ วัน สาม คืนนะคะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน อ่า สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ อันนี้จะเป็นพักขั้นต่ำสามคืนนะคะ แล้วก็ยังไม่รวมในส่วนของ transfer นะคะรถรับส่งสนามบินนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจรวมทุกอย่างแล้วเป็น all inclusive นะคะ สิ่งที่อ่า จะเป็นถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการ transfer ลูกค้าสามารถสอบถามราคาแล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งรีสอร์ทนะคะ ในส่วนของตัวซาโฮโร่นะคะซาโฮโร่เนี่ยจะเริ่มราคาแพ็กเกจที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ เป็นราคา สี่ วัน สาม คืนเหมือนกันนะคะ ในแล้วก็ในส่วนของตัวคิโรโรพีคเองนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ เป็นราคา สี่ วัน สาม คืน ทั้ง สี่ รีสอร์ทนี้จะเป็น สี่ วัน สาม คืนทั้งหมดนะคะ ส่วนในตัวของอ่าคิโรโรแกนนะคะ ที่จะทำการเปิดเป็น Opening ในช่วงของปลายปีนี้นะคะ ราคาจะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันยี่สิบห้า บาทนะคะ ในช่วงของปลายปีนี้นะคะ อันนี้คือเป็นราคาเริ่มต้นนะคะ ยังไม่รวมในส่วนของตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ แล้วก็ในส่วนของ transfer รับส่งที่สนามบินนะคะ แล้วก็สิ่งที่ถ้าลูกค้าท่านใดชอบในส่วนของสกี แนะนำทั้ง สี่ รีสอร์ทนี้ ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ชอบเล่นสกีนะคะ มันจะในในรีสอร์ทเนี่ยก็จะมีลานสกีให้ลูกค้าได้เล่นตลอดวันเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบ ตัว Club Med เองในส่วนของตัวฮอกไกโดเนี่ยจะเป็นในส่วนของอ่าเป็นแบบ all inclusive อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็คือสามารถ add ไลน์มาที่ได้ไลน์ไลน์แอดนะคะรักยิ้มทัวร์นะคะ at sign นะคะรักยิ้มทัวร์หรือโทรหาที่ออฟฟิศเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง นะคะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่เซลล์สาวๆ สวยๆ ของรักยิ้มทัวร์ได้ทุกคนเลยนะคะ ก็ พี่รักมีอะไรอีกไหมคะ มีอะไรจะคุยกับท่านผู้ชมอีกไหมคะ อ่า ถ้าท่านใดต้องการโปรโมชั่นไหนนะคะ ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ของเรามาได้เลยนะคะ at sign นะคะ อย่าลืม at sign รักยิ้มทัวร์นะคะ
นี่ก็สำหรับนะคะที่ฮอกไกโดนะคะ เป็น destination ที่คนไทยนิยมไปมากๆ และในแต่ละปีเนี่ยคือจะต้องบอกว่าห้องพักแน่นมากเขาจองล่วงหน้ากันมากกว่าหกเดือนนะคะถ้าหากใครอยากจะไปแบบสัมผัสหิมะเนี่ยเหนือสุดของญี่ปุ่นนะคะก็คือเกาะฮอกไกโดนี่เองนะคะคือหิมะแบบฟูๆนุ่มๆหิมะเยอะมากนะคะต้องไปที่ฮอกไกโดเลยถ้า
ใช่ค่ะ
plan ว่าปลายปีนี้นะคะจะไปฮอกไกโดแนะนำต้องรีบจองนะคะและในราคานี้นะคะรีสอร์ทของคลับเมดฮอกไกโดทุกที่สี่รีสอร์ทที่น้องมินได้แนะนำไปแล้วเนี่ยเขารวมนะคะค่าสกีค่าครูฝึกนะคะรวมอาหารรวมทุกอย่างแล้วนะคะอันนี้คือความแตกต่างจากการที่พักรีสอร์ทที่ฮอกไกโดรีสอร์ทอื่นๆนะคะเพราะว่าค่าครูฝึกเนี่ยแพงมากค่าเล่นสกีก็แพงมากๆเลยนะคะถ้าหากว่าจองที่คลับเมดนะคะในสี่ที่นี้นะคะรับรองว่าคุ้มค่ะเปรียบเทียบราคาแล้วที่เนี่ยคุ้มสุดๆแล้วนะคะการันตีเลยนะคะและต้องรีบจองตอนนี้เพราะว่าบาง period นะคะของรีสอร์ททั้งสี่ที่ได้แนะนำไปเนี่ยบางวันเต็มแล้วจริงๆนะคะอาจจะต้องขยับวันแล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะคะฮอกไกโดต้องรีบจองล่วงหน้านะคะเพราะว่าหลักๆจะมีบินตรงจากเมืองไทยแค่สองสายเท่านั้นก็คือ Air Asia X นะคะกับการบินไทยนะคะและช่วงนี้นะคะหลายๆสายการบินก็จะหยุดบินนะคะจะเป็นช่วงซัมเมอร์เป็นช่วงหน้าร้อนและหลายๆรีสอร์ทของที่ฮอกไกโดเนี่ยเขาก็ปิดรีสอร์ทนะคะในช่วงหน้าร้อนนะคะก็จะไม่ได้ให้บริการนะคะจะเปิดอีกทีหนึ่งก็คือช่วงปลายปีช่วงที่สกีนะคะไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการไปสัมผัสหิมะการไปเล่นสกีนะคะและส่วนใหญ่จะเริ่มเปิดช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็ปิดช่วงเดือนเมษายนนะคะแต่ว่าหิมะเยอะจริงๆนะคะก็จะต้องเป็นช่วงปลายปลายธันวาถ้าหากว่าต้นธันวาที่เปิดเนี่ยหิมะยังไม่เยอะเขาก็มีหิมะเทียมนะคะซึ่งสามารถผลิตได้เยอะมากเลยนะคะโดยที่ไม่ทราบเลยว่ามันคือของจริงหรือว่าของปลอมนะคะและก็ช่วงเยอะจริงๆก็คือช่วงเดือนมกรามกรากุมภาเนี่ยคือหิมะเยอะมากแล้วก็ล่าสุดที่ไปมาช่วงเมษาเมษาเนี่ยก็คือถ้าเป็นช่วงหลังตรุษจีนมาแล้วเนี่ยหิมะจะเริ่มละลายใช่ไหมคะเมืองอื่นๆแต่ที่ฮอกไกโดเนี่ยหิมะยังเยอะอยู่ยังหนาอยู่เพราะว่าเดือนเมษาที่ผ่านมาที่ไปก็ยังมีหิมะเยอะอยู่แล้วก็หนาวมากๆนะคะ รับรองว่าใครอยากเจอหิมะนะคะถ้าหากไปไปเที่ยวที่อื่นประเทศอื่นหรือแม้แต่ไปญี่ปุ่นเองโตเกียวอาจจะไม่มีหิมะนะคะแต่ที่ฮอกไกโดเนี่ยมีแน่นอนนะคะที่ฮอกไกโดนี่ต้องจองล่วงหน้านะคะถ้าจองช้านี่ราคาสูงมากนะคะและตั๋วเครื่องบินก็แพงมากห้องก็เต็มนะคะ รีบจองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต
บาหลี
มัลดีฟส์
ฮอกไกโดค่ะ
นี่ติดต่อมาที่
รักยิ้มทัวร์โดย add ไลน์ที่ไลน์แอด
at sign นะคะรักยิ้มทัวร์ค่ะ หรือโทรที่
ศูนย์สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหกหนึ่งถึงสามนะคะ
หรือสายด่วนที่
หรือที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สาม สาม ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือนะคะอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ไปที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 รักยิ้มทราเวล ดอท คอม นะคะ หรือรักยิ้มทัวร์ ดอท คอม ก็ได้นะคะ หรือว่า search ใน Google ก็ได้นะคะว่า Club Med Resort นะคะ ก็สามารถเห็นแพ็กเกจของเราได้นะคะ แต่ถ้าให้ดีก็ติดต่อเซลล์สาวท่านนี้นะคะ คุณ
เบลค่ะ
มินค่ะ
เกตค่ะ
ค่ะ อย่าลืมโทรกันเข้ามานะคะที่รักยิ้มทัวร์นะคะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับ Club Med สี่ที่ที่เรามานำเสนอในวันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสนะคะ บ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ทุกวันพฤหัสเจอกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ